สวัสดีค่ะ สวัสดี เอ่อ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะการปลูกผักแขยงส่งขายตลาดนะคะ เพื่อ เอ่อ สร้างรายได้เสริมนะคะ ให้กับเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ เอฟ ซี นะคะ รวมถึงคุณผู้ฟังนะคะ หากท่าน เอ่อ ยังมองหาอาชีพเสริมนะคะ ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะคะ เอ่อ ทางเรานะคะก็แนะนำให้ท่านนะคะลองชม เอ่อ ลองชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนเลยว่านะคะ ผักแขยงเนี่ยเป็นผักที่ใส่ เอ่อ สามารถใส่ได้
ผักก็บ่ซื้อ
เอ่อ ต้มกบแล้วก็ต้มปลานะคะแล้วก็ใส่ในอาหารบางชนิดที่คุณผู้ชมรู้กันดีอยู่แล้วนะคะ
ผมบ่ไปมันก็เสียผัก
เป็นผักที่ เอ่อ เคียงคู่ เอ่อ คนเรานะคะ คนอีสานมานานนะคะ จะหาได้ตามท้องทุ่งนานะคะ
โอ้ห้องเจ้าของก็สิ
ทั่วๆไปนะคะ
จะมาเอง
แต่ณปัจจุบันนี้นะคะก็มีการใช้สารเคมีนะคะทำให้ผักเหล่านี้นะคะเริ่ม
ไปถามหยังเราก็ห เอาใหม่มาโลด มาตอนเที่ยงมันคือพวกห่อนมาก
ตายทยอยตายแล้วก็เริ่มที่จะหายากนะคะ ซึ่งเราเนี่ยนะคะได้เลี้ยงกบอยู่แล้วนะคะ ก็ผักแขยงเนี่ยก็สามารถใส่ต้มกบได้
นี่แบบสองแบบแปดสิบก็หาสิบ
นะคะ เราจึงเล็งเห็นนะคะ คุณประโยชน์แล้วก็
หลาย
เอ่อ รายได้นะคะที่จะตามมานะคะ เราจึงลองปลูกผักแขยง
ก็แปดสิบห้าสิบกว่าแบบเนี่ย
นะคะ แล้วก็หาตลาด
จำหนึ่ง
นะคะ ซึ่งก็เป็นผลดี
คนของเราแล้วสูตรอยู่
นะคะ ซึ่งตลาดเราก็รับซื้อ นะคะ โดยเฉพาะหน้าแล้งแบบนี้นะคะ ผักแขยงก็เริ่ม เริ่มที่จะมีราคานะคะ แล้วก็สามารถที่จะขายออก เอ่อ สู่ท้องตลาดได้นะคะ พอขายได้นะคะ ก็เลยมีการขยายพันธุ์นะคะ จากหนึ่งบ่อก็เป็นสองบ่อนะคะ แต่ผักแขยงเนี่ยเวลาที่เราตัดออกไปหรือว่าเด็ด เด็ดออกไปขายเนี่ยนะคะ มันก็จะงอกนะคะออกมาใหม่นะคะ เราก็จะเวลาที่เราจะตัดไปขาย เราก็จะตัดเป็นหน้านะคะ ตัดเป็นแปลงนะคะ ออกไปเพื่อจำหน่ายนะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะนะคะ วันหนึ่งเราก็ต้องตัดนะคะ ออกไปนะคะ ประมาณวันละ สี่ห้า ถุงนะคะ เฉลี่ยหนึ่งถุงเนี่ยอยู่ประมาณห้ากิโล นะคะ ประมาณห้ากิโลนะคะ แล้วก็จะตกถุง ถุงละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ เอ่อ ตกเฉลี่ยก็คือกิโลกรัมละยี่สิบบาทนะคะ ก็ถามว่าเยอะไหมนะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็น อ่า ปลูกเพื่อเป็น อ่า รายได้เสริมสำหรับทางฟาร์มเรานะคะ ก็ถือว่ารายได้ตรงนี้โอเคนะคะ สำหรับตัวลูกอ๊อดเองนะคะ ก็เลยนะคะอยากให้ เอฟ ซี แล้วก็เกษตรกรบางท่านนะคะ ลองหันมาศึกษาแล้วก็ลองปลูกลองปักชำดูนะคะ จากที่ท่าน ปลูกเพื่อบริโภคในครัวเรือนของท่านเองนะคะ ลองนะคะหันมาปลูกแล้วก็หาตลาดแถวแถวบ้านท่านนะคะ ลองดูนะคะ เพราะว่าผักแขยงน่ะถ้าเป็นช่วง ฤดูร้อนเนี่ยจะหาซื้อได้ยากนะคะ ถ้าเรามีจำหน่ายนะคะ หรือถ้าเราปลูกเพื่อจำหน่ายไว้นะคะ ก็จะเป็นการดีนะคะ ตลาดอาจจะรองรับนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขายให้กับแม่ค้าคนกลางหรือขายเองก็ได้นะคะ แต่ที่ลูกอ๊อดให้พี่น้องแล้วก็เกษตรกรรวมถึง เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ก็คือเราเอาไปจำหน่ายที่ตลาดเอง นะคะ เรา ตัดเองแล้วก็ทำล้างทำความสะอาดบรรจุถุงแล้วก็ ไปขายที่ตลาดเองนะคะ จึงไม่เดือดร้อนในเรื่องของการหาตลาดสักเท่าไหร่ นะคะ เพราะว่าปกติเราก็ คุ้นเคยกับแม่ค้าในตัวอำเภออยู่แล้วนะคะ เราจึงสอบถามว่า ท่านจะลองนำผักแขยงนะคะที่ปลูกโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเนี่ยนะคะไปขายดูไหมนะคะ สามารถเอาไว้นานนะคะ แช่น้ำไว้นะคะ ได้นานได้หลายวัน นะคะ นี่ก็เป็นข้อดีของเรานะคะที่เราได้ลองแล้วก็ทำขึ้นมานะคะ จนขายได้นะคะ แล้วก็มีตลาดรองรับ นะคะ แล้วเราก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ วันละห้าถุงบ้างนะคะ วันละสิบถุงบ้างนะคะ ก็พอได้เป็นรายได้เสริมนะคะ ช่วงที่เรา พัก ในการเพาะพันธุ์กบนะคะ ในช่วง หน้าแล้งนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะขายนะคะได้ยาวๆเลยนะคะ ถึงพฤษภามิถุนาเลยนะคะ จนกว่าฝนจะมาเนาะนะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดก็อยากฝากอีกหนึ่งอาชีพเสริมนะคะ ให้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านที่กำลังมองหาอยู่นะคะ เพื่อเป็นรายได้เสริมเนาะนะคะ หลังจากที่เราตัดแล้วนะคะ เราก็จะมาล้างน้ำหนึ่งน้ำสองนะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบ เหมือนในเข่งนี้นะคะ อันนี้ก็คือว่าเราล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้ว เราก็มัดเป็น กำนะคะ ลักษณะเอ่อ ก็เต็มกำมือนะคะ หลวมๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะแพ็คใส่ถุงในลักษณะ เอ่อ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ถุงละ ห้า กิโล นะคะ ห้า กิโล ถุงหนึ่งก็ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เราก็จะนำไปส่งแม่ค้า นะคะ คนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ลูกอ๊อดฟาร์มกบด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ความรู้สาระดีๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ